สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ครูผู้สอน นางสาวกัญสุดาเทศพุ่ม หรือครูผักบุ้งนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องการหาผลบวกโดยการตั้งบวกและมีการทดค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนในวันนี้นะคะ ครูขอทบทวนความรู้นักเรียน โดยการหาผลบวกที่ไม่มีการทดกันก่อนค่ะ หกร้อยสิบเก้า บวก สองร้อยยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ โดยการแสดงวิธีทำใช่ไหมคะ เราจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะคะนักเรียน หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หลักร้อยตรงกับหลักร้อย เรามาเริ่มการบวกกันเลยค่ะ เก้าหน่วยบวกศูนย์หน่วยได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้เท่ากับเก้าหน่วย หนึ่งสิบบวกสองสิบเท่ากับเท่าไหร่คะ สามสิบ เก่งมากค่ะ ต่อไปพิจารณาที่หลักร้อยนะคะ หกร้อยบวกสองร้อยเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับแปดร้อย ดังนั้น หกร้อยสิบเก้า บวกสองร้อยยี่สิบ เท่ากับ แปดร้อยสามสิบเก้า ค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าการหาผลบวกของจำนวนสองจำนวน โดยการตั้งบวกจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อยตามลำดับนะคะ การหาผลบวกที่มีการทดว่าในแต่ละขั้นตอนมีอะไรบ้าง ของ สองร้อยสามสิบแปด บวกด้วย ห้าสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ นักเรียนจะต้องตั้งบวกนะคะให้ตรงกัน โดยเราจะเริ่มบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ ก็คือ แปด หน่วยนะคะ บวกด้วย สอง หน่วยเท่ากับ หนึ่งสิบนะคะ หรือ ศูนย์ หน่วย เราก็จะใส่เลขศูนย์นะคะ ในหลักหน่วยแล้วก็ทดเลขหนึ่งนะคะ ในหลักสิบนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นที่สอง บวกในหลักสิบ เมื่อเราบวกในหลักหน่วยแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาบวกในหลักสิบก็คือ สามสิบ นะคะ บวกด้วย ห้าสิบ นะคะ แล้วก็บวกตัวทดที่มาอีกหนึ่งสิบ ตอนแรกเราได้ผลบวกเป็น แปดสิบ ใช่ไหมคะ สามสิบ บวกกับ ห้าสิบ เป็น แปดสิบ ทดไปอีกหนึ่งสิบ จึงได้ เก้าสิบ ค่ะ เราก็ใส่เลข เก้า ตรงไปในหลักสิบนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นสุดท้ายนะคะ บวกในหลักร้อยก็คือ สองร้อย บวกกับ ศูนย์ร้อย ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะได้ สองร้อย ค่ะ ดังนั้นเราก็จะใส่เลข สอง ในหลักร้อยค่ะ ดังนั้น สองร้อยสามสิบแปด บวกด้วย ห้าสิบสอง จึงเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบ นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะ การหาผลบวกที่มีการทด ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บวก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เห็นไหมคะ คุณครูจะตั้งเลขโดดนะคะ ในแต่ละหลักให้ตรงกัน อ่ะ เรามาพิจารณาการบวกที่หลักหน่วยก่อนนะคะ หก หน่วยนะคะ บวก สาม หน่วย ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ เก้า หน่วย ต่อไป อ่ะ ครูขอเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ ต่อไปพิจารณาที่หลักสิบนะคะ ก็คือ เจ็ดสิบ นะคะ บวกกับ ห้าสิบ ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ สิบสอง สิบ หรือ หนึ่งร้อย กับ สองสิบ เราก็ใส่เลข สอง นะคะ แล้วทด หนึ่งร้อย ในหลักร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราพิจารณาในหลักร้อย ห้าร้อย นะคะ ห้าร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย ได้ หกร้อย ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปทดกับอีก หนึ่งร้อย ข้างบน ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เจ็ดร้อย เก่งมากค่ะ ดังนั้นนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บวก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม จึงเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ เราไปดูตัวอย่างถัดไปกันค่ะ หกร้อยห้าสิบเก้า บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เท่ากับเท่าไร ให้นักเรียนพิจารณาที่หลักหน่วยก่อนนะคะ ก็คือ เก้า หน่วยนะคะ บวกกับ หนึ่ง หน่วยเป็นเท่าไหร่คะ สิบ หน่วยหรือ หนึ่ง สิบ กับ ศูนย์ หน่วย ให้นักเรียนนะคะ เขียนเลข ศูนย์ ในหลักหน่วย แล้วก็ทด หนึ่ง สิบ นะคะ ในหลักสิบนะคะ ต่อไป พิจารณาในหลักสิบนะคะ ก็คือ ห้าสิบ นะคะ บวกกับ สองสิบ หรือ ยี่สิบ ห้าสิบ บวก สองสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ จากนั้นทดอีก หนึ่งสิบ เป็นเท่าไหร่คะ เป็น แปดสิบ เก่งมากค่ะ เราก็เขียนเลข แปด ในหลักสิบนะคะ ต่อไปค่ะ พิจารณาในหลักร้อยนะคะ ก็คือ หกร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย ได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เป็น เจ็ดร้อย เราก็เขียนเลข เจ็ด ในหลักร้อยค่ะ ดังนั้นนะคะ หกร้อยห้าสิบเก้า บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จึงเท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บวก สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เท่ากับเท่าไร ให้นักเรียนพิจารณาที่หลักหน่วยนะคะ ศูนย์หน่วยบวก หนึ่งหน่วยได้เท่าไหร่คะ ได้ หนึ่งหน่วย นักเรียนต้องเขียนเลขอะไรเอ่ย เลขหนึ่งนะคะ ในหลักหน่วย เก่งมากค่ะ ต่อไปพิจารณาที่หลักอะไรคะ หลักสิบ เจ็ดสิบ นะคะ บวกกับ เจ็ดสิบ ได้เป็นเท่าไหร่คะ สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ หรือ สิบ สี่สิบ ให้นักเรียนนะคะ เขียนเลขสี่นะคะ ในหลักสิบ แล้วก็อะไรอีกคะ ทดเลขหนึ่งนะคะ หรือ หนึ่งร้อย ในหลักร้อยนะคะ ต่อไป พิจารณาในหลักร้อย ก็คือ สี่ร้อย บวกกับ สามร้อย ได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เป็น เจ็ดร้อย แล้วก็ยังไปรวมกับตัวทดด้านบนใช่ไหมคะ อีก หนึ่งร้อย เป็นเท่าไหร่คะ เป็น แปดร้อย ให้นักเรียนเขียนเลข แปด ลงไปในหลักร้อยนะคะ อ่า เก่งมากค่ะ ดังนั้น สี่ร้อยเจ็ดสิบ บวก สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จึงได้เป็น แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นักเรียนจะต้องบวกในหลักอะไรก่อนคะ เก่งมากค่ะ นักเรียนจะต้องบวกในหลักหน่วยก็คือ เจ็ด หน่วย บวก สอง หน่วยได้เป็นเท่าไหร่คะ เก้า หน่วย แล้วหนูต้องเขียนเลขอะไรลงไปเอ่ย เลข เก้า เก่งมากค่ะ ต่อไป พิจารณาในหลักอะไรเอ่ย หลักสิบนะคะ สี่สิบ บวกกับ แปดสิบ ได้เป็นเท่าไหร่คะ สิบสอง สิบ หรือ หนึ่งร้อย กับ สองสิบ นะคะ ให้หนูนะคะ เขียนเลข สอง นะคะ แล้วก็ทด หนึ่งร้อย นะคะ ในหลักร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ พิจารณาในหลักอะไรคะ หลักร้อย เจ็ดร้อยนะคะ บวกหนึ่งร้อยได้เป็นแปดร้อย แล้วก็รวมกับตัวทดด้านบนอีกหนึ่งร้อยได้เป็นเท่าไหร่คะ แปดร้อยบวกไปอีกหนึ่งร้อยเป็น เก้าร้อย แล้วหนูต้องเขียนเลขอะไรลงไปเอ่ย เลขเก้า เก่งมากค่ะ ดังนั้นนะคะ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บวกหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ได้เท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ เราไปสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้กันค่ะ การหาผลบวกของสองจำนวนโดยการตั้งบวกนะคะ จะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วก็จึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักอะไรคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยใช่ไหมคะ อ่า ถ้ากรณีนะคะ ผลบวกในหลักหน่วยเป็นหนึ่งสิบหรือมากกว่าหนึ่งสิบ นักเรียนจะต้องทดหนึ่งสิบไปรวมกับจำนวนในหลักสิบ หรือถ้าเป็นกรณีมีผลบวกในหลักสิบเป็นหนึ่งร้อยหรือมากกว่าหนึ่งร้อย นักเรียนจะต้องทดหนึ่งร้อยไปรวมกับจำนวนในหลักร้อยค่ะ เข้าสู่ช่วงคณิตศาสตร์ชวนคิด ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องการหาผลบวกโดยการตั้งบวกที่มีการทดในหน้าที่ เจ็ดสิบห้า ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สาม แล้วก็ข้อที่ห้า จำนวนสามข้อค่ะ ทำลงในสมุดโดยการแสดงวิธีทำนะคะ หรือถ้านักเรียนไม่ได้เปิดหนังสือก็สามารถที่จะดูในสไลด์ของครูได้เลยค่ะ ข้อหนึ่ง ย้ำนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสาม แล้วก็ข้อห้า โดยการแสดงวิธีทำนะคะ วันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ